สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรถมือสองคุณภาพเกรด A by น้องวากันเลย วันนี้นะคะน้องวามาพร้อมกับตัวนี้เลย Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมของปี 2021 มาในชุดสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ อยู่ที่ 20,000 กิโลเมตรเองเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลย ราคานะคะอยู่ที่ 379,000 บาทเองเท่านั้น เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 6,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องวามาได้เลย 0970742062 นะคะ ติดต่อน้องวามาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันบ้างนะคะ เรามาเริ่มทางด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะ ทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไฟเป็นไฟ multi-reflector แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโครเมียม2เส้นตัดแบบนี้เลย แบรนด์ของเขาอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีสเกิร์ตหน้าตกแต่งมาให้ด้วย พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ล่างให้1คู่นะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย อาจจะมีอยู่เล็กน้อยนะคะ ยางนะคะ ซีรีส์ของมันคือ 185 55 R15 นะคะ ตัวนี้ขอบของมันอยู่ที่ 15 เลย ปียางนะคะ จะเป็นปีที่ 21 นะคะ สัปดาห์ที่ 18 ค่ะ ลูกค้าได้ล้อสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ดอกคมๆเลย ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงแก้มของรถแบบนี้เลย กระจกนะคะ จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยตัวนี้มาคู่กับคิ้วกันสาดยาวไปแบบนี้เลยนะคะ ถึงทางด้านหลังเลย ก็จะเป็นรุ่นของเขานั่นเอง กระจกนะคะ แท้แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนกระจกหรือชนหนักเลยนะคะ นี่สัญลักษณ์ของเขานะคะ ที่จับนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย สีดำทางด้านหลังของตัวรถกันเลย ทางด้านหลังของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะคะ ก็จะได้โฉมแบบนี้ไปเลย ตัดด้วยโครเมียมเส้นใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นรุ่นของเขานั่นเอง แอคลาทางด้านหลังนะคะ จะตกแต่งด้วยไฟทับทิมให้คู่หนึ่ง แล้วก็มีสเกิร์ตหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในของตัวรถกันบ้างเลย ทางด้านในของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ central lock เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงวางโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไมล์แท้แน่นอนนะคะ เราไม่มีการกอไมล์เลย จอนะคะจะเป็นจอ touch screen สามารถฟังเพลงบลูทูธ FM ได้หมดเลยนะคะ แอร์นะคะก็จะเป็นแบบหมุนแบบนี้เลย เกียร์นะคะ เกียร์ออโต้นั่นเองแบบขั้นบันไดค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สวยๆแบบนี้เลย ลายของเขาก็สวยมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กมีให้2ที่นะคะ ข้างหน้าคนขับ1ที่ แล้วก็ข้างคนขับอีก1ที่เลย คอนโซลด้านบนนะคะ แบบนี้เลยสวยๆค่ะ เบาะนะคะสามารถปรับได้6ทิศทางเลย คือหน้าหลังนะคะ สูงต่ำแล้วก็ หน้าหลังของตัวเบาะตัวนี้เลย เดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีการขยับเลย แล้วเราไปดูทางห้องเครื่องกันบ้างเลย ทางห้องเครื่องนะคะอยู่ที่3สูบนะคะ ตัวนี้ 1,193 ซีซีนะคะ 78 แรงม้านะคะ ตัวนี้ สภาพเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงาน ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ น็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีพ่นสีเลย น็อตเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีอะไรเลย เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบเหมือนเดิม ไฟเลี้ยวนะคะ ไม่มีแตกนะคะ ไม่มีร้าว ทางด้านหน้านะคะ ไม่มีบิด ไม่มีเบี้ยวแน่นอนเลย รับรองได้เลยนะคะ ว่าไม่เคยตัดต่อตัวรถพ่นสีแน่นอน ทางไฟเลี้ยวขวานะคะ ก็ไม่มีแตกเหมือนกันเลย ตัวน็อตก็ไม่มีขยับนะคะนี่ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบเหมือนเดิม ตัวนี้ครอบไว้ ตัวฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม สภาพเดิมๆเลย ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องวามาได้เลย เรามาย้ำราคาตัวนี้กันอีกรอบนะคะ อยู่ที่ 379,000 บาทเองเท่านั้นนะคะ ผ่อนขั้นต่ำอยู่ที่ 6,000 เองเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีได้ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ขับรถกับเราฟรี 90 วันเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกได้นะคะ เรามีเซ็นถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย ใกล้ไกลแค่ไหนเราก็ไป ถ้าท่านใดสนใจรถโฉมนี้แบบนี้ก็สามารถติดต่อน้องวามาได้เลย 0970742062 นะคะ หรือว่ามาดูที่เพชรยนต์ของเราก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยที่บริษัทของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดฟังแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ